สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับก่อนหน้านี้มีวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรครับเรื่องของการทำงานของตำรวจและตกเป็นเครื่องมือนักการเมืองถ้านักการเมืองมีอำนาจก็สั่งตำรวจคุมตำรวจได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีตัวอย่างคดีคนร้ายถล่ม M79 ใส่กปปส.มีคนตายและบาดเจ็บเยอะแถวราชดำริบิ๊กซี ก็ปรากฏว่าคดีไม่คืบหน้าจนกระทั่งยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงระบบบริหารใหม่ ล่าสุดเนี่ยรองผบ.ตร.บอกว่าเนี่ยจับได้แล้วมีซักทอดขยายผลขอศาลอนุมัติออกหมายจับระบุชื่อตัวตนเบ็ดเสร็จเลยนะฮะ กลายเป็นความคืบหน้าขึ้นมาก็เลยมีคนถามต่อว่าเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องปฏิรูปใหญ่ใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้นักการเมืองดูแลปกครอง ใครเป็นเด็กนักการเมือง control ตำรวจได้ตำรวจไม่ทำคดี พอเปลี่ยนระบบใหม่คดีคืบนะครับไปดูแถลงเมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผบ.ตร.พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนรองผบชส.ช่วยราชการบชน.และก็ตำรวจจากสน.ลุมพินีมาร่วมกันแถลงข่าวกรณีที่คนร้ายเนี่ยใช้ M79 ยิงถล่มกปปส.ที่บิ๊กซีราชดำริมีคนเสียชีวิต3คนเป็นเด็ก2นะครับคุณผู้ชมยังจำได้นะฮะคือเด็กหญิงพัชรากรยศอุบลอายุ6ขวบ เด็กชายกรวิทย์ยศอุบลอายุ4ขวบนี่เป็นน้องชาย และนางสาวทิพาพันธ์สุวรรณมณีอายุ59ปีเสียชีวิตรวม3คนบาดเจ็บอีก21คนตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยจับใครไม่ได้เลยฮะ หลายคดียิงถล่มทุกวันจนเป็นเรื่องชาชินเลย เมื่อวานนี้รองผบ.ตร.บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนขยายผลก่อนหน้านี้ ไปจับนายณรงค์ศักดิ์หรือตุ้ยพลายอารามอายุ31ปีผู้ต้องหาคดียิง N79 ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.หลายจุดแล้วเชื่อมโยงซักทอดกัน เลยขยายผลว่าอ้าวมีแก๊งเกี่ยวข้องกันเนี่ยทำเป็นกระบวนการ วิธีการของเขาคือไปรับปืนยิงถล่ม N79 มา รับปืนเสร็จก่อเหตุเสร็จคืนปืนและไปก่อเหตุจุดอื่นทำเป็นทีมฮะ เมื่อวานเนี่ยรองผบ.ตร.เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าศาลอนุมัติออกหมายจับมี7คนนะครับประกอบด้วยนายทวีชัยหรือวีวิชาคำอายุ39ปี นายสุนทรหรือทรผิผวนนอกอายุ49ปี นายสุขสันต์หรือว่าตะล้อมวงอายุ32ปีนายสมศรีหรือเยอะมาริศอายุ40ปี นายกันนิกาหรือแม้ววงตัวอายุ38ปี นายวิเชียรหรือเชียนสุขพิรมอายุ33ปีนายชัชวาลหรือชัดปราบบำรุงอายุ45ปีทั้งหมด7คนตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ 4-407-413 นะครับข้อหานี่อ่วมเลยฮะ ถ้าดำเนินคดีแล้วผิดจริงเนี่ยตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายหลายชาติยังใช้ไม่หมดนะฮะดูข้อหานะคุณผู้ชมฮะ ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นี่ก็โทษประหารอยู่แล้ว ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันทำให้เกิดระเบิดเป็นอันตรายแก่บุคคล มีและใช้อาวุธวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกอนุญาตให้ได้ มีและใช้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ ในเมือง หมู่บ้านหรือที่ชุมชน และฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ห้ามนำอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดออกนอกเคหสถานตามพรบการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร ผู้ต้องหาก่อเหตุยิง M79 นี้ครับหลายพื้นที่เกี่ยวข้องกันเชื่อมโยงกันทำเป็นกระบวนการ โดยตำรวจบอกขณะนี้เนี่ยทั้ง 7 คนมีความเกี่ยวข้องกันในการวางแผนปฏิบัติการ เชื่อมโยงในการจัดหาอาวุธเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีแต่จะเชื่อมโยงกับคดีอื่นๆอย่างไรหรือไม่นั้น เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนดำเนินคดีขยายผลต่อ หากการสอบสวนพาดพิงถึงใครเชื่อมโยงใคร ก็จะขอศาลอนุมัติออกหมายจับทันที ขณะที่ลักษณะของการก่อเหตุจะมีผู้นำอาวุธปืนมาให้ แล้วนำกลับมาคืนเมื่อก่อเหตุเสร็จ แล้วนำกลับไปก่อเหตุวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตามรายงานเนี่ยนะครับ ทางตำรวจแถลงก็บอกว่า คดีประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจากเดิม 46 คดี ไม่มีใครดำเนินการคดี จนกระทั่งขณะนี้คดีเริ่มคลี่คลายได้เรื่อยๆ หลังจากนี้เนี่ยทีมตำรวจจะขยายผลเพื่อจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องต่อไปมีเสียงแถลงเมื่อวานนะฮะ
สรุปก็คือศาล อาญากรุงเทพใต้นะครับได้ออกหมายจับบุคคลทั้ง7นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ร่วมกัน ก่อเหตุ ใช้ เครื่องยิงลูกระเบิด M79 ยิง เวทีปราศัยกลุ่มกกปส. บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีราชประสงค์ จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต3คน บาดเจ็บอีก21คนนะครับ ขณะนี้ศาลได้ออกหมายจับแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการติดตามจับกุมผู้ต้องหาทั้ง7ต่อไป เชื่อว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ในเร็ววันนะครับถ้าเกิดมีการจับกุม เราจะมีการแถลงข่าวเพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบ และก็คงจะต้องมีการดำเนินการ ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ให้เร็วที่สุดนะครับ
เนี่ยครับล่าสุดมีรายงานนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเกือบทุ่มเนี่ยสน.ลุมพินีนำโดยพันตำรวจโทดวงโชติสุวรรณจรัส รองผู้กำกับสน.ลุมพินีเนี่ย เข้าไปจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุยิง M79 ถล่มที่ราชดำริบิ๊กซีได้นะครับตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้โดยจับได้แล้วเบื้องต้นตามรายงานประมาณ 4-5 คนนะครับ โดยทราบว่าจำนวนนี้มีนายทวีชัยคนลงมือยิง M79 รวมอยู่ด้วย ส่วนผู้ต้องหารายอื่นๆเป็นเพียงผู้ดูต้นทางเท่านั้น อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดจะแถลงข่าววันนี้ตามรายงานนะครับ 10 โมง คุณผู้ชมดูฮะ พอปรับระบบใหม่ จับได้ แถลงข่าวขยายผลขอศาลออกหมายจับรู้เลยใครเป็นใคร ไอ้ก่อนหน้านี้สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ตำรวจจับหรือคดีไม่คืบหรือไม่ทำ เมื่อวานเนี่ยทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็บอกคดีเนี้ยประสบความสำเร็จระดับหนึ่งจากเดิม 46 คดีไม่มีใครดำเนินการคดีฮะ นี่คือเหตุผลที่เขาบอกทำไมต้องปฏิรูปสตช.ฮะ เพราะเวลานักการเมืองใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือ ตำรวจไม่กล้าขยับ พอเปลี่ยนผู้บริหารใหม่อ้าวขยับแล้วคดีคืบหน้า เรื่องของอาวุธสงครามก็เหมือนกันหลังจากคสช.เข้ามาจับได้เพียบเลยแต่ละจังหวัดโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยฮะ ไปสลายแก๊งไปจับกุมไปเจอในป่าหญ้าข้างทางเต็มไปหมดก่อนในนี้หาไม่เจอ พอเปลี่ยนระบบอ้าวหาเจอ นี่ครับต้องแก้ไขเรื่องใหญ่สำหรับประเทศเรานะฮะ เรื่องโครงสร้างตำรวจก็เหมือนกันนะครับล่าสุดเมื่อวานมีคำสั่งคสช.ฉบับที่ 88 นะฮะ แก้ไขเพิ่มเติมเรื่องของโครงสร้างกตช.คนที่จะแต่งตั้งผบ.ตร.ต่อไปเนี่ยมันต้องมีโครงสร้างใหม่และต้องรื้อใหม่เนี่ยนะครับโดยคำสั่งระบุว่ารื้อโครงสร้างคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติกตช.ซึ่งมีอำนาจในการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.โดยเพิ่มตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าไปฮะเป็นกรรมการกตช.จากเดิมที่ไม่มีปลัดกลาโหมและก็ตัดตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกไป กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกตช.จากเดิม4คนเหลือ2คนและให้ผ่านการคัดเลือกจากวุฒิสภา ให้กตช.พิจารณาดำเนินการคัดเลือกข้าราชการตำรวจเพื่อแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ตามที่ผบ.ตร.เสนอ แก้ไขมาตรา 53 วงเล็บ 1 ว่าด้วยการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ให้ผบ.ตร.เป็นผู้คัดเลือกรายชื่อข้าราชการตำรวจที่ดำรงตำแหน่งจเรตำรวจแห่งชาติและรองผบ.ตร.เสนอกตช.พิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นผบ.ตร.คนใหม่เห็นไหมฮะพยายามปรับโครงสร้างเพื่อให้มันเหมือนกับ มีความคล่องตัวขึ้นโปร่งใสมากยิ่งขึ้นประมาณนี้แต่หลายคนเสนอว่าถ้าพิจารณาเรื่องของโครงสร้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยควรมีภาคประชาชนเข้าไปนั่งด้วยไหม อย่ามีแต่ฝั่งการเมืองกับข้าราชการประจำไหมนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กำลังพิจารณากันอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของสำนักนายกรัฐมนตรีกับนายทำเนียบรัฐบาล ล่าสุดเนี่ยมีการอนุมัติงบประมาณ300กว่าล้านเพื่อปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลเพราะว่าทรุดโทรมมาเยอะเนี่ยนะครับเมื่อวานหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่างบซ่อมแซม300ล้านถือว่าพอเหมาะพอสมพอดี ไม่ฟุ่มเฟือยเป็นศักดิ์ศรีกับประเทศด้วยที่ผ่านมาอนุมัติงบปรับปรุงนู่นนี่ไม่เคยปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลเลยจำเป็นต้องปรับปรุงเพื่อให้เป็นหน้าตากับประเทศเรามีเสียงนะฮะ
เรื่องการ ทำนุบำรุง บูรณะอาคาร ในทำเนียบรัฐบาลเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นตามแนวดำริเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ได้มาเริ่มต้นทำขึ้นในเวลานี้ ส่วนการทำบุญอุทิศถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นเรื่องของข้าราชการที่มองเห็นว่า ในเรื่องของศาสนาก็ดีเรื่องวัฒนธรรมก็ดี มีแต่จะช่วยกันน้อมนำความเป็นเอกภาพให้เกิดขึ้น ในหมู่ข้าราชการและพี่น้องประชาชนชาวไทยให้เกิดความรักความสามัคคี จะได้ช่วยกันนำพา สังคมนำพาประเทศชาติไปสู่ความอยู่รอดปลอดภัย ท่านได้กรุณามอบทางสายข้าราชการประจำ ทางแผนกกระผมเนี่ยนะให้ช่วยกันทำหน้าที่ให้เกิดความเรียบร้อยครับ อาคารตามที่ทุกท่านเห็น เกิดความเก่าแก่ไปตาม สภาพกาลเวลา ก็น่าจะถึงคราวเหมือนกับกระทรวงต่างๆได้มีการ บูรณะ รักษากันไปหลายรอบแล้วแต่ทำเนียบรัฐบาลยังไม่เคยเลยนะครับก็คิดว่าคงเป็นช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายคงต้องพิจารณาด้วย มาทำในกรอบของความเหมาะสม ความพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยนะครับให้เกิดความสง่างาม เป็นศักดิ์เป็นศรีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน
ครับทีนี้ในงบ300ล้านเนี่ยครับส่วนหนึ่งจะมีการย้ายศูนย์แถลงข่าวตึกนารีสโมสรไปตึกบัญชาการ2ฮะเพื่อใช้พื้นที่ตึกนารีสโมสรเป็นห้องรับรองสำหรับผู้มาติดตามการประชุมติดต่อราชการ เป็นคนที่เขาเชิญมาอะไรเป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะย้ายห้องทำงานผู้สื่อข่าวที่1รังนกกระจอกเก่าติดกับตึกนารีสโมสรเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่ห้องผู้สื่อข่าว2ข้างประตู1เพื่อป้องกันข่าวรั่วโดยจะใช้ห้องรังนกกระจอกเก่าและพื้นที่โดยรอบปรับทำสวนหย่อม ทางนี้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลระบุบอกเป็นคำสั่งคสช.ในการปรับปรุงห้องผู้สื่อข่าว ก็เขาบอกมีการหารือกับกรมศิลปากรกันไปแล้ว แต่ปรากฏว่านักข่าวประจำทำเนียบก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่สบายใจบอกโหย้ายเลยเหรอความจริงเนี่ยสร้างมาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยนายกเก่านะครับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์อดีตนายก อยู่กันมา35 ปีแล้วจะย้ายเลยเหรอเนี่ย มันจะไม่พอไหม ล่าสุดเจยุเนี่ยนะครับ คุณยุวดีทันสิริหรือเจยุผู้สื่อข่าวอาวุโสเลยจากบางกอกโพสต์ก็บอกว่ายังไม่ทราบความชัดเจนเรื่องนี้หรอก แต่ต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้นักข่าวมาปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาลเยอะมีทั้งนักข่าวทีวีโทรทัศน์ มีทั้งวิทยุเยอะแยะเลยมีโซเชียลมีเดียเป็นร้อยเลยแล้วพวกนี้จะอยู่ที่ไหนกันนะ มาเป็นตับห้องเล็กลงทำงานไม่ไหว ความจริงรังนกกระจอกถือเป็นประวัติศาสตร์ของทำเนียบไปแล้วอยากให้ ทบทวนดีๆอะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีปรับแล้วไม่ดีอย่าไปปรับเลย ทำให้มันดีกว่านี้ดีไหมนะครับ โดยเจยุอธิบายครับบอกว่า ห้องรังนกกระจอกเนี่ยเคยมีแนวคิดสมัยคุณทักษิณอดีตนายก ว่าจะรื้อ ก็ยุติไปเพราะมีกระแสคัดค้านช่วงนั้นโดยให้เหตุผลว่านักการเมืองมาแล้วก็ไปอีกทั้งรังนกกระจอกถือเป็นประวัติศาสตร์ของทำเนียบรัฐบาลไปแล้ว การจะปรับอะไรให้ดีขึ้นและเหมาะสมก็เห็นด้วยแต่ถ้าปรับแล้วไม่ดีก็ไม่เห็นด้วยส่วนกระแสข่าวว่าการใช้งบประมาณถึง300 ล้านในการปรับปรุงทำเนียบเนี่ยเดี๋ยวจะรอดูต่อไปว่ามีเรื่องทุจริตไหมเป็นต้นนะครับ ปิดท้ายเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับล่าสุดพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาก็บอกส่วนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวดำเนินการเสร็จแล้วคาดว่าเดือนกรกฎาคมน่าจะมีการประกาศใช้นะครับโดยช่องทางการทูลเกล้าประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้มี2ช่องทางก็คือ1ช่องทางดำเนินการยื่นเอกสารและมีการประกาศใช้ขึ้นมา2คือตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.จะไปเข้าเฝ้าเพื่อทูลเกล้าถวายให้โปรดเกล้าประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวก็อยู่ที่จะพิจารณาตัดสินใจว่าจะเลือกทางใดครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ